มันอยู่ไหน มันอยู่ข้างหลังกู เอออย่ามายุ่งกับฉันโด วู้วู้วู้ เอาเลยครับผมอยู่ใน Choo Choo Charles part ที่สองกับรถไฟมีขาใน part ที่แล้วเราทำภารกิจไปเยอะเลยนะครับเราจะมาต่อกันใน อี พี ที่สองนะตามที่น้องๆ request มางั้น เราไปเริ่มกันเลยครับกดไลค์กดแชร์แล้วไปดูกันเลยไปไปเลยวู้โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะดูแผนที่กันก่อนโอเค quest ต่อไปก็คือ เอ็น พี ซี ที่ไม่รู้จักตรงนี้นะครับไปเดินหน้าไปเลยมันคงไม่โผล่มาหรอกมั้งเพราะว่าตอนคลิปที่แล้วมันก็โผล่มานะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวดูซิเรามีเศษเหล็กเยอะเลยเราเอาอะไรได้บ้างเพิ่มความเร็วไม่ได้ด้วยครับ โอเคเพิ่มมันนี้ได้นะครับแล้วตอนนี้เรายังไม่ได้อาวุธใหม่นะผมเห็นช่องอื่นเขาได้อาวุธใหม่กัน ผมยังไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าจะจัดการเอ่อชาลีได้หรือเปล่านะโอเคเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ นะครับ โอเคผมต้องเดินเท้าเข้าไปนะครับอืมเสียงเพลงสุดเร้าใจดีเงี้ยเอาล่ะทำไมมันอยู่ในป่าในดงขนาดนี้ โอ้ว้าวนี่ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ทำไมมันค่ายแบบนี้เลยมีเศษเหล็กไหมอะอยากได้เศษเหล็กอะเว้ยใจเย็นใจเย็นเขาเป็น เอ็น พี ซี ใจเย็นโอเคไหนดูสิ
Hey,
เฮ้ย
aren't you the new guy who's come here to work for us?
แกคือ คนใหม่ที่เข้ามาทำงานกับเราใช่หรือเปล่าต้องใช่แน่ๆ
Hey, there's something at the top of these towers that I need.
ฉันต้องการ บางอย่างบนยอดหอคอยพวกนี้ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้บังคับให้นายทำงานฟรีๆหรอกนะฉันใจดีพอที่
Don't worry, I won't make you work for free. <laughs> Gotta pay you.
จะจ่ายค่าจ้างให้แกหรอกรู้ ไหม
Warren never told anyone from land about it.
คุณเวอร์เรน น่ะไม่เคยบอกว่าใครในแผ่นดินใหญ่เรื่องการทำงานในเหมืองนี้เลยเขาไม่เคยรายงานว่าถ้ำถล่มด้วยซ้ำ
Haven.
ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่
Since then,
จ่ายเงินให้เราที่พักของเราก็
our living quarters are atrocious. I'm far over for the pay I'm supposed to receive.
แย่มากและฉันก็มีคุณสมบัติมากเกินไปกว่าเงินที่ฉันจะต้องได้รับด้วยพูดโดย สรุปก็คือ
Miners ever receive copies of our paperwork.
ไม่มีใครทำงานในเหมือง ในหมู่พวกเราที่ได้รับสำเนาเอกสารของตัวเองแต่นั่นก็ไม่กระทบต่อลูกน้องของฉันมากเท่าไหร่ฉันหาทางขึ้นไปเองแต่ในเมื่อแกอยู่ที่นี่แล้วก็ขึ้นไป
That doesn't affect my subordinate with my status. Myself, but since you're here, stick around for those five.
หาเอกสารมาให้ฉันหน่อยสิสำหรับ รางวัลฉันจะให้
Board, you can have one of my useless pieces of scrap.
เศษเหล็กที่เป็นประโยชน์ให้ แกชิ้นหนึ่งแก
I bet you'd have it.
คงต้องอยาก ได้แน่ๆเฮ้ๆชิ้นเดียวเหรอ ไปดีกว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเขาต้องการเอกสารเพื่อจะเอาไปยื่นกับเอ่อเจ้าวอร์เรนนะครับที่จะออกไปจากเกาะนี้นะครับผมเรื่องเอกสารเอาไว้ก่อนนะแถวนี้มีเศษเหล็กหรือเปล่า <laughs> เก็บแต่เศษเหล็กอย่างเดียวเลยนี่โอเคเราจะขึ้นไปบนหอคอยนั่นนะครับหอคอยนี้มันมีอะไรกัน ทำไมนายขึ้นมาไม่ได้ มันอยู่ใกล้แค่นี้เองนะนายนะ หืม ได้ยินเสียงรถไฟแถวนี้ ชาวเหรออะไรอ่ะ อุ้ยชาว โอ้ชาวอยู่ตรงนู้นเอาเอาคนเอาเอาโดนโดนโน โน อย่าอย่าทำคน โอ้มันจะทำอะไรอ่ะ มันมาทำไม ไปไปยังไปยังไปเร็วลูกไปไป อุ้ยตรงนี้มีทางให้ขึ้นฮะ ปึ๊บ แล้วก็ไม่มีอะไรหมดแล้ว มันคงขึ้นมากับเราไม่ได้หรอกมั้ง เฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยตกใจหมดนึกว่ามันขึ้นมาได้ เช้าไอ้กูหาเอกสารดีๆไม่ได้หรอ กระโดดแล้วอือโอโอเค ไหนมันอยู่ไหน มีมีให้ขึ้นข้างบนอีก โอ้เราต้องกระโดดตรงนี้ แล้วชาวแม่งอยู่ข้างล่างโอ้ยเกือบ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  โอ้โอ้ชาวไม่ไม่ เฮ้ยกระโดดเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วมันอยู่ข้างบนแน่นอนเลย โอเคเรียบร้อย ต้องรอให้ชาวไปก่อน ไปหรือยังมันไปหรือยัง มันไม่ไปด้วยดิ เออชาว โอเคเราอยู่ตรงนี้โอเคได้เอกสารแล้วแล้วชาวก็ไปด้วย โอเคชาวไปแล้วทุกคน นู่นมันไปนู่นแล้วไปไหนก็ไปเร็วโอเค ได้เอกสารแล้วฮะอ่าได้แล้วเอกสารของนายน่ะ
You look like a monkey climbing those towers.
โอ้แกปีนหอคอย พวกนั้นเหมือนกับลิงเลยนะได้รับว่าฉันดีใจที่เจอเอกสารพวกนี้
<laughs> Here's that crap you were begging for.
นี่คือ เศษเหล็กของแกที่แกขอเอาไปซะ
Don't spend it all in one place.
อย่าเอาไปใช้รวดเดียวหมดล่ะฮ่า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 เออไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ยว่าห้ามใช้รวดเดียวโอเคเป้าหมายต่อไปของเรานะครับก็จะไปหาอ่าคนคนนี้เลยนะครับ
<laughs>
จัดไปน้องๆบอกว่าอ่านได้สองอย่างนะครับชาลีกับชาวนะผมจะอ่านว่าชาวแล้วกันชาลีมันต้องใช้สองพยางค์อันนี้อะไรอ่ะวิเราสามารถเปิดกล่องได้ ว้าวมีเศษเหล็กเพียบเลย ว้าวเหมือน airdrop เลยโอเคขึ้นไปดีกว่าครับถอยหลัง เรียบร้อยครับ quest นี้เรามีรถไฟสีเขียวแล้วนี่ไงนี่เพิ่มรถไฟให้เป็นสีเขียวนะครับ กลมกลืนกับธรรมชาติชาวจะได้ไม่เห็นเราเดี๋ยวนะต่อไปนิดนึงแล้วก็หยุดโอเคเรียบร้อยเอาตรงนี้เราเพื่อนเอ้ย โอ้โอ้มีชายคนนึง อันนี้ไม่ตกไม่ตกใจแล้วมันยืนอยู่หน้าบ้านเลยจัดไป เจ้าของพิพิธภัณฑ์เปี่ยมด้วยบารมีอันรุ่งโรจน์โปรไว้ใจให้
The and all your radiant egg.
ผมเก็บกุญแจ
But before I give it to you, I have to warn you about something.
เปิด เมืองแห่งหนึ่งที่มีไข่อยู่แต่ก่อนที่ผมจะเอากุญแจให้กับคุณผมจะไปต้องเตือนคุณบางเรื่องมีวิหาร
There's an on the island, a pyramid of sorts, with a curious located at the top.
โบราณที่ตั้งอยู่บนเกาะนี้ซึ่ง มีรูปร่าง เหมือนพีระมิด ที่ปริซึมลึกลับอยู่ด้านบนจะถูกออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวคือทำลายไข่ของสัตว์ประหลาดนั้นมีช่องสามช่องสลักอยู่ในปริซึมเมื่อบรรจุไข่จน เต็มมันจะปล่อยลำแสงพลังงานขนาดใหญ่ออกมาซึ่งน่าจะดึงพลังงานมาจากไข่ตัวเองไข่
Seemingly draw the eggs themselves. The mutineers Charles to a mortal fate as of the eggs.
กลัวโอ้ ไม่ใช่แล้ว <laughs> พวกกบฏหวังว่าเหตุการณ์นี้จะล่อชาวมายังศึกตัดสินในขณะที่มันปกป้องไข่เรื่องนี้อยากจะเตือน
Now, Charles has the ability to energy from a burst,
จริงๆนะก็ คือชาวมีความสามารถในการ ดูดซับพลังงาน
strengthening and enraging it
จากระเบิดเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิมเราเคยเห็นมันมาแล้ว
more,
ครั้งหนึ่งและรอบ
and it may be dangerous this time.
นี้มันอาจจะกลายเป็นตัวอันตรายมากกว่าเดิมก็ได้
However, it's not my place to oppose,
ยังไง ก็ตามผมไม่ควรคัดค้าน แม้ว่าจะอันตรายก็ตามเอา
despite the danger.
เนี่ยกุญแจเมืองไป
So, here's the mine eggs
เมื่อคุณได้ไข ทั้งหมดแล้วกับกุญแจเข้า
and the key to the shrine.
สู่วิหารแล้วก็คงปิดฉากนรกแห่งนี้ได้เก็บเศษเหล็กตามบ้านชายคนนี้ดีกว่าครับ
You might just be able this hell.
เขาไม่ให้ทำภารกิจนะเขาให้เศษเหล็กเราเรามารับกุญแจกับคนคนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ stop นะครับ stop stop นะบ้านเขาอยู่แถวนี้แหละ สวัสดีมีใครอยู่บ่โอ้ว้าวโอ้อะไรเนี่ย โอ้สร้างอะไรอ่ะเก็บเก็บเก็บเศษเหล็กก่อนโอ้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 เจ็บเจ็บอ๋อ
Fabled Hunter has finally arrived.
ในที่สุดนักล่าสัตว์ ประหลาดที่เขาลือกันมันก็มาถึงสินะรู้อะไรไหมสามี
Late
เก่าของฉัน
built a gun to help fight Charles, but Warren's goons stole the barrels.
สร้างปืนนี้ขึ้นมาเพื่อสู้กับ ชาวแต่ลูกน้อง ของวอร์เรนก็ขโมยไปเก็บไว้ในค่ายหมดบ๊อบเป็นคนที่กล้าหาญ
Brave man, much braver you, I bet.
มากฉันว่าเขา กล้าหาญมากกว่าคุณเยอะถ้า คุณเอาปืนที่
Have left of the gun and steal back those other parts.
เหลือของฉันไปและขโมยชิ้นส่วนอื่นๆกลับมาได้
You can put it back together to use against, will you?
คุณจะประกอบพวกมันเข้าด้วยกันและสู้กับชาวได้แต่ช่วยตามตามที่ฉันบอกอย่างหนึ่งได้ไหมถ้าสุดท้ายแล้วต้องใช้มันแล้วก็ช่วยตั้งชื่อมันว่าบ๊อบเพื่อเป็นที่ระลึกถึงยอดรักของฉันด้วยอืมโอเคเจ้าหนูบ๊อบโอเคโอ้ย
Name it Bob Hunt.
ป้า ช่างมันเถอะ โอเคป้าน่าจะให้ปืนเรามานะหนึ่งกระบอก ซึ่งโอ้โหบ้านป้าคือแบบโบโลทั่งมากเลยอะขอเหล็กตรงนี้ได้ไหมป้าโอเคเราได้อะไรมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันโอ้นี้น่าจะป้องกันชาวอย่างเต็มที่นะครับเราได้อ๋อเราได้สิ่งนี้มาครับชิ้นส่วนปืนนะครับที่ชำรุดนะโอเคเดี๋ยวเราจะอัปเกรดความเร็วของอันนี้ก่อนอ่าอัปเกรดความเร็วเรียบร้อยแล้วแล้วก็อัปเกรด damage ไม่เอาดีกว่า อัปเกรดอ๋อชุบชีวิตรถไฟนี่ไงโอเคเรียบร้อยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับเหลือชายอีกคนนึงครับตรงนี้ ใกล้ๆเลย ใกล้ๆกับยายเลย stop สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับชาวอย่าเพิ่งมานะ เก็บเศษเหล็กงี้เศษเหล็กดูดีจังเลยไงมีชายคนนึง อันนี้ก็เป็นจดหมายนะครับผมสรุปการสังเกตการนะครับน่าจะเป็นการสังเกตการชาวนะครับผมมันไม่ยอมข้ามสะพานไม้เก่าเหรอเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นคงฉลาดพอตัวว่ามันอันตรายและมันโกรธมันจะวิ่งไล่คนข้ามสะพานแล้วก็ตุ้มอาจใช้ระเบิดของจรเป่าให้กระจุยชาวน่าจะตกหัวทิ่มลงในหุบเขาถ้าระเบิดมันได้อะนะเฮ้ย ชายคนนี้เขาวางแผนที่จะ กำจัดชาวเหรอการที่ให้มันไปที่สะพานไม้เก่าตรงนั้นแล้วก็โยนระเบิดใส่มัน ไง
You're the archive out.
คุณคือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่พ่อพูดถึงสินะ เอ้า เฮ้ยนี่ลูกคุณคุณตาคนนั้นเหรอ ผมรู้สึกผิดหวัง
I'm disappointed to see that he chose the mainland
มากที่พ่อเลือกอยู่บนแผ่นดิน ใหญ่แทนที่จะกลับ
rather than return with you.
มาพร้อมคุณ เราขอบคุณมากที่คุณมาช่วยแต่เราก็อยากจะให้เขามาด้วยเหมือนกัน
Help is appreciated, but we could have used his aid as well.
ไม่ พ่อมึงโดนชาวแดกโอเคไหมเผื่อยังไม่มี ใครเล่าให้คุณ
The mine boss Warren is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe.
ฟังเจ้าของ เมืองวอร์เรน เขากำลังปกป้องไข่สัตว์ประหลาดที่จะนำพาไปสู่หายนะ แผนการหลักของเราก็
While to summon Charles into a duel and fight him to the death,
คือจะ เรียกชาวออกมาสู้กับมันจะตัวตายแต่เรา
we've devised a perfect trap as a precaution that may help defeat it.
จะวางกับดักที่ยอด เยี่ยม ไว้เป็นแผนสำรองเพื่อช่วยคุณสังหารมันได้ ช่วยติดตั้ง ระเบิดควบคุมระยะ
Explosives to each of the support pillars under the wood bridge there.
ไกลที่เสา ค้ำแต่ละต้นของ สะพานไม้ตรง
Then meet me back here.
นั้นหน่อยสิแล้วกลับมาหาฉันที่นี่ อ๋อให้กูไปติดระเบิดเหรอส่องได้ไหมอยากส่องมากเลยโอ้ส่องก็ไม่ได้หินจริง โอเคเขาบอกให้ไปติดตั้งระเบิดตรงนี้จัดไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนมันอยู่ข้างหลังกูโอ้โอ้โอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นว้าวว้าวว้าวขยกสับขยกไม่ไม่ไหวแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี ไม่ได้ไม่ได้เราต้องหนีก่อน โอเค อู้มัน มันมาโผล่เราตกใจเฉยๆ ปิดก่อนปิดก่อน มันรู้ว่าเราจะวางแผนร้ายมันก็เลยมาเลย มันวนกลับมาแล้ว โอเค มันไปไหนของมันน่ะมันลงข้างล่างใช่ไหม โผล่มาได้จังหวะพอดีเลยโอ้โห รถไฟเกือบพังเนี่ย วนเวียนแถวนี้อ่ะนี่ไง เราจะต้องมาติดระเบิดตรงนี้ครับ หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อันครับผมครบแล้วเอาวางระเบิดแปดอันเลยเนี่ยใช่ไหมโอเค หกแล้วหกแล้ว เจ็ด อันที่แปด ครบเรียบร้อย
That's the tallest and weakest bridge on the island.
นั่นเป็นสะพานที่ สูงที่สุดและเปราะบาง
So if Charles ever crosses it, blow him sky high.
ที่สุดในกล่องในกล่อง พ่อในเกาะถ้าเช้าข้ามมาเราจะเป่ามันให้กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลยผมจะคอย
I'll be on charges, but it's still up to you to summon and
เตรียมอุปกรณ์และจุดระเบิดให้นะแต่คุณจะต้องเป็นคนเรียกมันมาและต่อสู้กับมันเอาล่ะล่ำนี่ไป นี่คือกุญแจ
It's the key to the temple.
เปิดวิหารเมื่อคุณคิดว่า
Fight the battle of a lifetime.
ตัวคุณพร้อมแล้วคุณก็สามารถบุกเข้าไปได้เลยและเข้าต่อสู้ในศึกครั้งยิ่งใหญ่นี้ ขอบคุณทีหลังไม่ต้องโอเค ลงทางนี้ดีกว่ารีบวิ่ง ไม่อยู่และที่นี่เถื่อนเจอชาวสองรอบติดอะลองคิดดูเราจะไม่ทนโอเคครับ โอเคชายคนนี้เขาให้โอ้นี่ไงวิหารวิหารอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาสามคนนี้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมานะเบรก โอเค ไหนดูซิ ว้าวนี่อะไร อ๋อฉันให้สร้างอาวุธใหม่เพื่อให้
To help you hunt Charles.
คุณล่าชาวและโดยความเชี่ยวชาญของ
And using my extensive demolitions experience, I made this rocket launcher.
ฉัน ฉันจะ สร้างเครื่องยิงจรวดขึ้น
I've been wanting to see Warren's empire crumble for a long time.
มาฉันรอดูอาณาจักรของ วอลเลนล่มสลายมานานแล้วการที่สร้างเจ้าหนูนี่ ขึ้นมามัน
So building this puppy was...
เป็นโอกาสที่ไม่คาดฝัน เลยตอนนี้คุณก็มา
Now that you're here,
แล้วฉันต้องการเวลาอีกไม่กี่
I need a few minutes to remove some safety features.
นาทีเพื่อเอาฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย ออกฮะ
While I'm working on that, why don't you bring that box of rocket ammunition back here from inside the bunker down the rail?
ในระหว่างที่ฉัน ทำงานอยู่ คุณก็เดินไป ตามทางรถไฟเอากล่องใส่ กระสุนจรวดมาบังเกอร์สิ คืออะไร กล่องใส่กระสุนจรวดเหรอ ขี่ไปเลยพ่อหนุ่ม นั่นไงบังเกอร์ โอเคโอ้มีอะไรเนี่ย ระเบิดเหรออุ้ยได้ระเบิดได้ระเบิด ใช้กับชาวได้ไหม อยากใช้กับชาวมากเลยชาวมาลูกแม่มาเจอระเบิดหน่อยเป็นไงเอาล่ะตรงนี้เขาบอกว่าเป็นบังเกอร์นะครับเป็นบังเกอร์เราไม่สนบังเกอร์เลยทั้งนั้นนะเราสนเศษเหล็ก โอเคติดระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ระเบิด โอเค ดูสิ ชาวมา มันอยู่ไหน ไม่เห็นมี มันมาแล้ว มันเข้ามาได้ไหม มันไม่เข้ามาใช่ไหม เอ้ยเข้ามาไม่ได้ <laughs> เบลอเข้ามาไม่ได้เบลอเบลอเบลอ ไปเลยฮะมันเข้ามาไม่ได้ โอ้ อะไรอ่ะ อู้ระเบิดจ้องจะมาเล่นงานเราเหลือเกินเออ เหมยมาอีกแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงโอ้ได้แล้วเราได้ลูกระเบิดมาแล้ว โอเคอ๋อทดสอบเครื่องยิงระเบิดนะครับนี่เป็นผลการทดสอบการยิงระเบิดแล้วถ้ามันอยู่ข้างนอกแล้ว ก็ออกไปไม่ได้อะดิ ว้าย ช่วยด้วย มันอยู่ตรงนี้ คือผมไม่กล้าออกไปนะเพราะว่าถ้าชาวมันตุยผม ของผมจะหาย เนี่ยตอนนี้เราได้เยอะเลยอะ รถไฟเราอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปเลยละกัน อย่านะ อย่ามานะ ไปเลยใช่ไหม มันไปแล้วดีไปกลับไปหาชายคนนั้นดีกว่าให้เขาทำเอ่อเครื่องยิงระเบิดให้นี่เราจะได้มีเครื่องต่อกรกับชาวแล้วแต่ส่วนมากนะผมไม่ได้ต่อสู้มันกับบนรถนี้เลยอ่ะมันจะโผล่มาตอนที่ผมไม่อยู่บนรถอ่ะความว่ายังไงวะ เครื่องยิงจรวดสมบูรณ์
Complete working order, so I'll let you take it from here.
แบบแล้วฉันจะยกมันให้คุณเดี๋ยว นี้แหละอ้อใช้ถนอมถนอมหน่อยนะหลังจาก
Oh, and take care of it. I have a few people to visit with.
คุณใช้เสร็จ แล้วฉันจะเอามันไปเยี่ยมคนจำนวนหนึ่งเข้าใจเนาะอ๋อโอเคน่าจะเอาไปอวดนะครับว่าเออมันจัดการกับเจ้าชาวได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอะ แล้วใครเนี่ย โอเคลุงที่อยู่ใกล้ๆโอเค หุ้ยอะไรเนี่ย ทำไมลุงอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยฉัน มั่นใจว่าก่อนบอกคุณเรื่องของฉันแล้วฉันไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวหรอกนะ
All about me, so myself.
เอาเถอะฉันชื่อแกรนนะ
Uh, name's Greg, by the way.
อันนี้ผมอ่านมั่วนะครับทุกคน
I heard already warned the mine boss is keeping three monster eggs.
นะคุณอาจจะไม่รู้ว่าแต่วอร์เรนเป็นเจ้าของเหมืองเก็บไข่ทั้งสาม ไว้ไว้ในเหมืองแล้วกุญแจไว้ฉันไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึง
Unsure why he wants to protect the eggs.
ปกป้องไข่ถ้ามันฟักออกมามันจะต้องเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนชาวแน่นอนเพื่อ
If they hatch, they would we, we need you to steal all three
ไม่ ให้เป็นแบบ นี้เราต้องการ ให้คุณขโมยไข่ทั้งสามใบและล่อชาวออกมาเพื่อจัดการมันมี
and, and use them to bait Charles.
ไข่ใบหนึ่งอยู่ใน
Is, is in the North Mine.
เหมืองทางทิศเหนือนี่คือ
Uh,
กุญแจทางเข้าโอเคเขาให้กุญแจทางเข้าเรามาโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาชายคนนี้ก่อน
here's here's the key.
ซึ่งการที่จะไปหาชายคนนี้มันเสี่ยงมากๆเลยอะ โอเคขออย่าเจอชาวก็แล้วกันถ้าเจอชาวนะต้องรีบหลบให้เร็วที่สุดไม่งั้นโดนเซ็ตหย่อแน่ๆสวัสดีครับ โอ้ว้าว โอ้โอ้ขาเจ็บด้วยนะน่ะ โดนอะไรมาคุณผู้หญิงเรา ยังไม่เคยเจอกัน
I've heard lots about you coming to help us.
แต่ฉันได้ยินข่าวของคุณว่าคุณมาช่วยเราฉันมีเรื่องอยากจะ
The breakers on the side of us need replacing.
ขอร้องอย่าง หนึ่งช่วยเปลี่ยนเบเกอร์ด้านบนของประภาคารให้หน่อย สิฉันเพิ่ง
I was hacked by Charles,
ถูกชาวโจมตีมาฉันก็เลย
so I'm unable to do it myself.
จัดการเรื่องนี้เองไม่ได้อ๋อ อะไรเบเกอร์อยู่ในโรงเก็บ
The nearby supply shed.
ใกล้ๆนี้ถ้าคุณเอามาซ่อม
If you go get them and repair the lighthouse, I can try signaling passing ships to come help us.
ประภาคารได้ฉันก็จะ สามารถส่งสัญญา ให้เรือแล่นผ่านมาช่วยเรา ได้ถ้าซ่อม
Once you, I have some spare scraps to give you.
เสร็จแล้วฉันจะมอบเศษ เหล็กบางส่วนให้นะโอเคคนนี้คนดีนี่มา อ่าแล้วประภาคารขึ้นยังไงหนูคุณผู้หญิงโดนชาว ไล่ตบมา โอ้มีน้ำด้วยฮะ อืม เขาบาดเจ็บนะครับเขาก็เลยทำไม่ได้นะเอาล่ะเรามาซ่อมเบเกอร์กันเถอะ โอเคเรียบร้อย ได้ไฟแล้ว หวังว่าชาวคงจะไม่มานะ มันเห็นไฟอ่ะการซ่อม
Will definitely increase our chances of being spotted.
ประภาการทำให้คนมี โอกาสมองเห็นเรามากขึ้นนี่คือเศษเหล็กตามสัญญาโอเคคุณผู้หญิงรักษาตัวดีๆด้วยนะอย่าให้ชาวมาตะกบคุณอีกเดินอยู่ที่โล่งๆไม่น่าไว้วางใจเลยกลัวมันมีไฟส่องสว่างมากลัวจริงๆนะเนี่ย
Here I promised.
ขนลุกแล้ว รีบเดินไปดีกว่าฮะ ยิ่งใกล้บ้านคนเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าชาวมันเข้าบ้านคนไม่ได้โอเคเรียบร้อยครับ quest แถวนี้ก็น่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแค่ quest ต่างๆที่อยู่แถวนี้นะครับด้านล่างก็มี quest เช่นกันครับผมเดี๋ยวเราจะไปขโมยไข่ก่อนนะครับไปเขาบอกว่าเราได้ปืนอะไรมานะ อ๋อนี่ไงปืนยิงระเบิด อ๋อเราสามารถเปลี่ยนปืนได้แบบนี้ โอ้ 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 โอ้ดีดีดีอย่างนี้ดีปืนดีนี่นะปืนดีปืนยีไปโอเคเราจะเพิ่มความเร็วให้กับรถไฟของเรานะครับความเร็วสูงสุดแล้วเหรอดีจังความเร็วเลเวลสิบโหเร็วเร็วเร็วเกิน ฮะฮะ อะไรนะ โอ้ไม่ชาวมาแล้ว เออ เอออย่ามายุ่งกับฉันโน โอเคปืนร้อนปืนร้อนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนนี่ไงโอ้โหว้าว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  นี่ไงชาว นี่ไงชาว ต้องการแบบนี้ใช่ไหมต้องการแบบนี้ใช่ไหม ขอลองอาวุธใหม่หน่อยละกันได้อาวุธมาแล้ว เออ แบบนึงนะ เออแล้วก็เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไปดิ โอ้โห โอ้มาแบบนี้ก็มาโว้ย เฮ้ยเสียวเฮ้ยเอ้าอะไรเนี่ยโอเคงั้นเราจะเอาเราไม่ได้ไปทางนั้นเหรอ โน โอเคเราเลยตรงนี้แล้วเราค่อยถอยกลับก็ได้ โอเค เรากำลังจะถึงท่านฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มีคนโว้เดี๋ยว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  อะไรเนี่ยอ่ะได้เลยมานี่ นี่ไงนี่ไง โอ้โอ้ ตรงนี้มันอะไรอือโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน เฮ้ยเฮ้ยยิงได้เหรอ อ้าวเสร็จตีอย่างเงี้ย โอเคโดน จัดการให้หมดเลยแล้วกัน โอเค งอไปเลยอะ โอเคไหนดูซิ ว่ามันมีอะไรบ้าง เปิดดูหน่อยเว้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันอะไรอะ โอ้โน โอ้โนนี่มันอะไรกัน โอ้เห็นอะไรแดงๆนี่หลอนไปหมดเลยนี่กองไฟแดงๆนี่ผมก็หลอน เดี๋ยวดูสิ มีกุญแจฮะ มีของ อย่าโดดลงมา เจ็บเลยกูไม่รู้ฮะเดี๋ยวขอเอารถไฟมาอยู่ใกล้ๆก่อน แล้วข้างในมันมีอะไรหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะครับน่าจะมีแค่เศษเหล็ก เฮ้ยนี่ไงเปิดได้แล้ว โอเคเดี๋ยวดูสิอ๋อนี่ไงชิ้นส่วน ประกอบครับ ประกอบโอ้ว้าว ลูกซองขอสักอันได้ไหมเรียบร้อยครับผมไอ้พวกนี้งอไปแล้วอะ ไอ้ตัวนั้นยังหมุนคอวุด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 อยู่เลยเอ้ยนี่ไงหุยเราได้อะไรเนี่ย โอ้เหมือน sniper เลยอะ กูมีร้อนด้วยโอ้ได้ปืนใหม่ด้วยโอ้โหปืนใหม่เพียบเลยโอเคเอานี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคฮะไปจะไปกันต่อที่ quest ต่อไปนะครับ quest ด้านบนเลยนะครับอ่าเขาบอกว่ามันเป็นสถานที่เหมืองลึกลับนะครับผม จัดไปนะครับเราจะต้องถอยหรือว่าเราจะต้องไปต่ออ๋อเราต้องเดินหน้านะครับผมไป โอเคครับผมสำหรับ part ที่สองก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเราจะมาต่อกัน part ที่สามใน อี พี หน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม